มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดใจคุณป้าเผาถ่าน ถูกลอตเตอรี่ 18 ล้าน ไร้ทองใส่ ขอแต่งตัวเหมือนเดิมค่ะ เวลา 15 นาฬิกาของวันที่ 3 ธันวาคม 64 ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่บ้านของนางสาววรรณาหวังผล อายุ 52 ปี ที่หมู่ที่ 8 ตำบลโคกตูม อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรีนะคะ ผู้ที่โชคดีถูกรางวัลที่ 1 งวดที่ผ่านมารับเงินก้อนโต 18 ล้าน พบว่าบ้านในวันนี้สงบนะคะ มีเพียงลูกชายแล้วก็ลูกสาว เฝ้าบ้าน ทราบว่านางสาววรรณาเดินทางไปตลาดโคกตูม เพื่อซื้ออาหารมาทำกินที่บ้านค่ะ จนเวลาประมาณ 16:30 น.ได้เดินทางมาถึงพร้อมกับเครื่องเคราสำหรับทำก๋วยเตี๋ยวถุงใหญ่ ผู้สื่อข่าวถามว่าใช่วรรณาคนเดิมไหม ก็ได้รับคำตอบพร้อมเสียงหัวเราะ แบบมีความสุขว่าวรรณาคนเดิมจ้า และเมื่อถามว่ารับเงินมาแล้วหรือยัง ได้คำตอบว่าจะรับมาทำไม เอาฝากธนาคารไว้ เวลาจะใช้ก็ไปเบิกเอา ไม่ต้องติดตัวให้มีความเสี่ยง เพราะว่าบ้านอยู่ไกลจากตัวเมือง และยังอาศัยอยู่ในเขตของทหาร กำลังคิดหาทางขยับขยายไปอยู่ใกล้เมืองใกล้ตลาด เมื่อถามต่อว่านึกว่าวันนี้จะได้เห็นวรรณาแต่งตัวสวย สวมเสื้อผ้าสีสดใส แต่งหน้าทาเล็บ ใส่ทองเหมือนเศรษฐีทั่วไป วรรณาตอบว่าจะขอเป็นคนเดิม แต่งไปก็ไม่สวย เพราะว่ารูปร่างของเราไม่งาม แบบนี้เหมาะสมกว่า เมื่อถามว่าลูกๆและสามีอ้อนขอเงินหรือไม่ ได้รับคำตอบว่าทุกคนในครอบครัวเคยลำบากมามาก ลูกเรียนจบเพียงแค่ม.3 ตนเองจบแค่ป.6 รับจ้างมาทั้งชีวิต มีแต่ความลำบาก ถูกกดขี่ข่มเหงสารพัด เข้าป่าหาหน่อไม้ ขายเลี้ยงลูก ซึ่งลูกๆรู้ดี และสามีก็ไม่ใส่ใจกับเรื่องของเงิน ยังคงไปหาฟืนเผาถ่านเช่นเดิม ส่วนตนจะไปดูรถยนต์กระบะให้ลูกสักคันหนึ่ง เอาไว้ซื้อของเข้าร้านชำจะได้ไม่ต้องไปจ้างใครเขาอีก เมื่อถามว่าแล้วมีญาติเพื่อนฝูงมาขอเงินบ้างไหม ได้รับคำตอบว่า แบ่งให้กับญาติทุกคน เพื่อนฝูงที่เคยลำบากมาด้วยกันก็ไม่เคยลืม เข้าตลาดจะตามหาแม่ค้าลอตเตอรี่คนนั้น ที่ให้โชคกับเรากะว่าจะมอบรางวัลเป็นสินน้ำใจ แล้วก็คงจะซื้อลอตเตอรี่อีกเรื่อยไป แต่จะน้อยลงเพราะถือว่าได้บุญวาสนาใหญ่ที่สุดแล้วในครั้งนี้ เกิดมาจนอายุ 52 ปีนี่เป็นความสุขที่สุดเท่าที่เคยมีมาทั้งชีวิต แต่จะขอทำตัวติดดินเช่นเดิม กินอยู่เหมือนเดิม รวยแล้วใช่ว่าจะลอยฟ้าได้ซะที่ไหน วรรณากล่าวพร้อมเสียงหัวเราะที่เปลี่ยนไปด้วยความสุขค่ะ ก่อนที่จะขอตัวเพื่อเตรียมทำอาหารไว้รอรับสามีที่ยังไม่กลับจากการเผาถ่าน ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ